สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ วันนี้ 1 ทุ่มตรงค่ะ เรามีนัดกันนะคะกับการไลฟ์ให้ความรู้นะคะของพี่กัลนมแม่ค่ะ กับ MamyPoko Thailand ค่ะ ความรู้เรื่องของทารกนะคะ การเลี้ยงดูเด็กแม่นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอดค่ะ แม่ที่เข้ามาค่ะ ขอไลค์ ขอหัวใจ ขอแชร์ให้กันนิดนึงค่ะ เด็กนั่งหลังตรงอะค่ะ ว่า 7-8 เดือนนะคะ คือหมายถึงว่านั่งปล่อยมือนะคะ แต่ว่านิดนึง บางคนก็คือเครียดเห็นลูก กระดูกสันหลังเป็นรูปตัว C แบบนี้ค่ะ นึกออกไหมเด็กถ้านั่งเขาจะเป็นกระดูกสันหลังตัว C กระดูกสันหลังเด็กจะบอกว่ามันเป็นสรีระของเด็กนะคะ ที่กระดูกสันหลังเขาจะเป็นเหมือนเป็น C shape ก็คือเป็นรูปตัว C นะคะ คือจะโค้งอย่างนี้ ในขณะที่ผู้ใหญ่จะเป็นตัว S นึกออกไหม อย่างเงี้ย แต่เด็กจะเป็นอย่างเงี้ย ปกตินะ น้องชอบนอนนั่งแหงนคอมองเพดานบ่อยๆค่ะ จะเป็นอะไรไหม บางทีมองซ้ายมองขวาจนสุดคอเลยค่ะ จะปรับยังไงดีตอนนี้6เดือน อ๋อ เข้าใจแล้ว ด้วยความที่คือ เขาอะเด็กเขาจะมองไฟ มองพัดลมหมุน บางทีเครื่องปรับอากาศ หรืออะไรก็ได้ที่มันเคลื่อนไหวอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปมอง แม่ก็ต้องพยายามหาของตรงหน้าให้เขามองตรงหน้า หรือว่าที่พื้นให้เขาก้มหน้าลงมาค่ะ กรณีที่เด็กชอบเงยหน้ามองเพดาน แต่จริงๆแล้วเขามองข้างล่างได้ มองข้างขวาข้างซ้ายได้ อันนี้ไม่เป็นไรเลยนะคะ บางคนอย่างงี้ พี่กัลเคยโพสต์เรื่องอะไร คือบางคนแบบตกใจ คือลูกชอบยิ้มหัวเราะกับกำแพง หรือยิ้มหัวเราะกับเพดาน หรือคุยกับเพดาน หรือบางทีก็เงยหน้ามองเพดานแล้วเหมือนเล่นกับเพดาน แม่ตกใจนึกว่าลูกเห็นอะไร ไม่ใช่นะคะ บางทีมันเห็นแสง เห็น การเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย เขาก็จะมอง 9 เดือนกระดึ๊บไม่คลาน แต่ยกก้นจับยืนได้ค่ะ แต่ยกตูดจับยืนได้ ไม่คลานแบบนี้ปกติไหมคะ การกระดึ๊บคือการคลานค่ะ คือพัฒนาการด้านการคลาน บางทีคนก็แบบ จริงๆแล้วมันไม่มีด้านการคลานนะคะ พัฒนาการมันจะนั่งแล้วก็ยืนเลย พัฒนาการการคลานเนี่ยมันเหมือนแบบ เรื่องของคลานเนี่ยมันจะมาตรงกลาง แต่การคลานในที่นี้มันรวมถึงการกระดึ๊บ การคืบ การกลิ้งตัว บางคนนั่งกระเถิดก็ถือว่าเป็นการคลาน เอาจริงๆ ถ้าเราพูดถึงคำนิยามเนี่ย ถ้าจากท่าต่างๆเนี่ย ก็คือการที่ลูกเคลื่อนตัวได้อะค่ะ น่ะ คือการคลาน เด็กบางคนกลิ้งเป็นแบบอย่างเงี้ย ไปเอาของที่ตัวเองอยากได้ ถือว่ามีพัฒนาการด้านการคลาน เด็กบางคนนั่งอยู่แล้วก็ยกตัวกระเถิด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 ไปหยิบของที่ตัวเองอยากได้ อันนี้ถือเป็นการคลานค่ะ เนาะ ตดบ่อยเนาะ1 เดือน 20 วันตดบ่อยส่วนใหญ่มาจากท้องอืดการตดเนี่ยคือแสดงลูกมีลมในระบบทางเดินอาหารอย่างนี้แม่ลองดูว่าแม่อุ้มเลอไหม เวลาป้อนนมเร็วไปไหมทำให้น้องท้องอืดนะคะ กินนมผงกับนมแม่พร้อมกันได้ไหมกรณีที่น้องไม่กินนมผงสามารถผสมได้แต่ถ้าเกิด ก่อนอื่นที่เราจะให้ลูกกินนมผงเราต้องแยกขวดก่อน คือดีที่สุดคือการแยกขวดนมแม่กับนมชงนึกออกไหม พี่ไม่พูดว่านมผงนะต้องพูดว่านมชงก็คือนมผงที่ใส่น้ำแล้วเป็นนมชงแยกขวดค่ะยกเว้นกรณีไม่กินเราถึงจะยอมให้รวมกันได้นะคะ เริ่มนั่งรถหัดเดินได้หรือยัง4 เดือนรถหัดเดินยังไงก็ไม่ให้นั่งค่ะ มันอันตรายต่อให้คุณแม่บอกว่าคุณแม่ใช้อย่างปลอดภัยค่ะหนูมัดเชือกไว้กับเสาเลยค่ะพี่การลูกเคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะ แต่พลิกคว่ำได้นะคะ วันนั้นมีข่าวออกแม่เหมือนเป็นร้านขายของแล้วผูกเชือกไว้กับผูกรถหัดเดินไว้กับเสา น้องก็อยู่ในรถหัดเดินเนี่ยแหละค่ะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงเสาเนี่ยค่ะล้อมคว่ำเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้อันตรายนะคะ ต่อให้คุณแม่คิดว่าแม่ใช้ถูกวิธีมันมีโอกาสเผลอ ข่าวมีให้เห็นตลอดเวลาเลยในเรื่องของรถหัดเดินเนาะ ฝากติดตามความรู้หน้าเพจดีๆนะคะของพี่กันไปก่อนค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมามี่โปโกะด้วยนะคะสวัสดีค่ะ